นกเพนกวินตัวเล็ก ตอนนี้เรากำลังรอนกเพนกวินเดินผ่านหน้าพวกเราอยู่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว อุ้ยพ่อแบงค์เห็นชัดเลยอะมีหลายตัวเลย นกเพนกวินสิบตัว อุ้ยมาถึงเราเลยขยับมาหน่อยเขาเขาเขาไม่อยากเห็น เขาไม่อยากเห็นเขานึกว่าเพื่อน ใช่ เขาจะมาหาจริงๆอ่ะนั่นไงเขามาหาจริง ๆ ด้วยบิง บิงเขามาหาตุ๊กตาบิง เขามาหาตุ๊กตาบิงจริงๆ โอ้อันนี้ตัวใหญ่เนาะ ตัวใหญ่มาก มาอีกแล้วเพนกวินมาอีกแล้ว โอ้โห มาเดินใกล้บิงเลยอะใกล้บิงมาก โอ้อันนี้เดินดังแปะแปะแปะเลยอะ ในที่สุดในที่สุดเราก็ได้เจอนกเพนกวินสิบตัวเจอแบบใกล้มาก เหมือนเขาเดินมาหาบิงด้วยเนาะ
ใช่
เขาเดินมาหาตุ๊กตาด้วย